กลับไปสิเอาแต่วันนี้ฉันจะยกโทษให้ ฉันถือว่าฉันไม่เอาโทษที่คุณบุกรุกขึ้นไปบนที่พักฉันน่ะ คือผมจะพูดยังไงดี ไม่ต้องพูดกลับไปสิ ผมชื่อจักริดยังไม่ได้ถามชื่อเลย คือผมมาเพื่อขอความกรุณาคุณน่ะเรื่องอะไรอ่ะ แม่ผมป่วยผิดที่นะคะ แม่คุณป่วยก็ไปโรงพยาบาลหาหมอหายาที่ฉันไม่มีความรู้เรื่องเธอฟังก่อนสิเล่นตัวอย่าเล่นตัวไอ้เขา ขนาดนั้นยังไม่ดาวปลัดตุกยิ้มว่ากูจูบปลัดตึง หน่อยในโทรทัศน์ยิ้มเลยกูจูบจูบแล้วกูกอดกูลวง มันตกตู้มันกวยดูดไปแล้วเลย แล้วคุณยืนมองอะไรฉันไม่ใช่เป็นหมอเป็นยาเดียวสิครับคุณฟังก่อนสิ คือว่าคุณมีของที่จะช่วยแม่ผมได้คุณมีพระขันอาญาสิทธิ์ของพระเจ้าอโศกมหาราชท่านอาจารย์บอกว่าได้มอบให้คุณแล้วอ๋อ พระขันน่ะมันไว้ฆ่าคนไม่ใช่ไว้สำหรับมาเดี๋ยวครับผมจะขอยืมพระขันคุณเนี่ยไปตัดดอกบัวซึ่งมียาอยู่ในนั้นคุณชื่ออะไรนะ ชื่อจักริดครับจักริดอ๋อ ชื่อนี้นึกว่ามันคุ้นหูที่ไหนคุณเคยรู้จักผู้ชายคนนี้ชื่อศรีไพรไหม อ๋อรู้จักครับผม เจอกับผมเมื่อตอนเช้าใช่สิ คุณมาเพื่อเยาะเย้ยใช่ไหม คุณไปทำอันตรายพี่ศรีไพรพี่ชายยันต่อหน้าสุภาพสตรีคุณไปขู่บังคับเขาพี่ศรีไพรละอายแก่ใจมาผูกคอตายเพิ่งจะฝังเสร็จไปเมื่อสักครู่นี่ คุณเป็นฆาตกรฆ่าพี่ชายฉัน แล้วคุณจะมาเอาพระขันช่วยชีวิตแม่คุณที่คุณ จะช่วยเหลือฆาตกรฆ่าพี่ชายกันไหม โอ้ชิบหายเลย ศรีไพรผู้ชายที่เรามีเรื่องกันมาตอนเช้าดิฉันคิดว่าผู้หญิงอะเป็นพี่ชายของคุณเป็นจรักคนนี้ใช่แล้วคุณกลับไปเถอะแต่มาไม่เคยเจอเพลงมั้งครับ เพลงเคยเจอเพลงมั้ง พี่เชงพูดก็ดีๆนะพี่เชงนะผมเลย รู้จักคนเสือทองไหม เจอจักพี่ชายผมนะครับ คุณคุยก็ถูกขึ้นไม่ใช่ครับ คุณรู้ไหมผีผมมัน พี่ก็ถูกคิดแต่น้องแค่ลีบเลย ไอ้นู่นก็เป็นใจไปมาเป็นยิ่งครบ เละเป็นอยู่ได้กันที คุณครูพี่ชายผมเสือทองนะครับ ผมเสียใจมากนะครับ ที่น้องไปจะรักแกแม่ได้จ้ากับประวัติต้องกับชาวพี่ชายแกนะครับพี่ชายผมแต่ผมคู่แล้วตึ้งแล้วคุณจู้ใส่ขันเหลา ไม่ใช่หรือกูก็เจอต้อง แต่มันโย่ไอ้โอด โอ้โห ครับคุณนั่งกวางโตกับผมจิตไหมครับ ผมยอมรับครับคือเรื่องมันอย่างนี้ที่พี่ชายไม่ต้องเล่าครับถึงคุณเล่ากับพี่ชายจะไม่ฝืนแล้วล่ะ คุณทำกับพี่ชายฉันเรามีกันอยู่เพียงสองคนพี่น้องผมผิดครับ คุณจะฆ่าจะแกล้งผมพี่ชายของคุณผูกคอตายที่ต้นไม้ต้นไหนเชือกเส้นไหนเก็บไว้ครับไว้ผมได้ช่วยเหลือแม่ผมรอดชีวิตก่อนเดี๋ยวผมจะมาผูกคอของผมติดตามวิญญาณพี่ชายของคุณ ครับขอให้คุณให้ตะขันเล่มนั้นผมไปก่อนเลยครับ เห็นกับแม่ผมครับ อย่าให้อย่าใจร้อน เอ้ยบักทองเอ้ยคนเราเนี่ยควรมีใครกู้เขาได้ฟังน้ำเสียงเลยพ่อหลังจากที่ตายได้ได้ ที่ไม่เล่นเลยปั่นไฟเนี่ยเลยเอ้ยตั้มป้าก็จะปวดกันแล้ว ไว้ต้องปลากูได้ในโจกับมึงอยู่จู่ปลากันเลย เพราะว่าไม่เก่งจ้าเลย มือนี่เลย อันนี้ก็สู้ต่างตาต่างคิดตอนนี้ ดูก้นเนี่ยกว่ามีผ้ามา ถ้าปลาก็กินพ่วมและพ่วมผอมมึงแล้วตองกินพ่วมกินหัวดอกแล้ว คุณที่ผมทำยังไง เอาอย่างนี้ก็แล้วกันฉันถือว่าเห็นแก่แม่ของคุณนะ ฉันก็เคยมีแม่ แต่แม่ฉันตายไปแล้วฉันจึงมาอยู่วัดกับท่านอาจารย์น่ะ คุณจะผมทำยังไงฉันขอตบหน้าคุณน่ะฉันถือว่าเด็กวัดตบหน้าองค์ชายเนี่ย มันไม่เจ็บหรอกแต่มันเสียเสื่อมในเกียรติ ให้ใบหน้านี้เสด็จแม่นะให้เรามา เรายอมเสื่อมเสียเกียรติเพื่อเสด็จแม่จังนะแต่ถ้าคนอื่นตบหน้ากูไม่ยอมเหมือนกันนะ นี่จะต้องเสียแม่ แล้วไอ้ตัวที่ปลาเหมือนกันอย่างวันร่ม มือเดียวนะมึงทั่วเลยมึงนุ่งจู่สุด อ๋อมึงก๊อปมาใหญ่โต๊ะกล้องเที่ยวเราเที่ยวเดียวก็ตายเหมือนนั่นแหละ กูไม่เกี่ยวนี่อันโพเราเอาก๊อปเที่ยวเดียวห้างดวนเราอ่อนตาบอดตาละ แอมจะสาวกันแล้วก็หัวว่างดีมันอย่าเลยนะ กูไม่ยอมก็ว่าคนบ้ามาจ้าไอ้กูเดียวคนกล้าเหมือนคนบ้าจัดกระโหลกลิ้นหยดแมงเจ็บเป็นคนดีจัดนั่นแหละ โลกลิ้นจำบาตาบอดจัดแต่กูไม่เจอใครแล้ว ผมยินดีครับผมจะกราบคุณ ผม จะให้คุณตบหน้าผมครับคุณจะตบผมสักเท่าไหร่ เอาสักโหล องค์ชายจักรีราชโอรสแห่งกนกนครถูกคนชื่อเบญจรัตน์ลูกศิษย์หลวงพ่อในวัด โยคีดาเงินชื่อเบญจรัตน์ตบหน้าหนึ่งโหล ฐานที่ฆ่าพี่ชายเขา แต่ฉันจะโหติดตามให้ตกลงครับ ผมให้คุณตบหนึ่งโหล น้องนะติดประเทศนะถืออิภูตกรรมปนก้านามากับเจ้าชาย จะกมาเปือนกันนี่ตีเองกันไม่แต่ว่านั่นได้แต่ว่าสงสารเนี่ยเองกับคนแก่นะ อย่าให้ตึงโลเลยครับ ตอนนึงครั้งก็ไม่อายแล้วนี่ครับจ้องครั้งก็อาย แล้วลุงนุ้ยจะขอเท่าไหร่ นะซึ่งโลกนะครับจะเอาเท่าไหร่อ่ะ สักคิดต้องตีได้ไหมครับ อย่าลดเหลาเลย อย่าลดอย่าลดโลกกับโลกเลยอย่าคิดต้องเหลาไหวแบบนี้ไหว บอกว่าตายลงคิดต้องเหลาโลกอาจจะ อย่าเบื่อให้ผ่านกันก่อน ไอ้นู้เขาว่าไอ้กูฮะมัดครับ เฮ้ยส่วนมากคนมันโง่เนี่ยมันออกพร้อมๆกันแล้วบอกว่า อันนี้หลดลงคิดว่าไม่ไร แต่เอ้ยคนแก่ต้องขอนะเอาที่ข้าลุงนุ้ยเห็นกับลุงนุ้ยนะฉันลดให้12 ทีกลับแหมเอ้ยน้องเป็นจลัด นี่แหละนำใจยังกระเจิดเอา12นะจึงลด5 โลลด อันนั้นเป็นคนเราแต่อยู่เฉยๆเห็นแต่กูไม่พูดเลยแต่รู้ว่าโบ พูดไปเรื่อยๆแต่ อย่าเอาได้โลก12พอ พร้อมยังที่จะตกต่อหน้าสาธารณชนตรงนี้ แม่จ๋า ใบหน้าลูกของแม่ที่แม่ทนุถนอม ผมจะต้องเสื่อมเสียเกียรติไปถึงไหน แต่เอาได้ผมถือว่าเพื่อเสด็จแม่ตบเลยครับฉันตบแรงนะ ขอให้เป็นความพึงพอใจของคุณและขอให้ผมได้พระขันเล่มนั้นก็พอแล้ว ตบตัวอีกนิด เตรียมตัวนะครับผม หนึ่งโอ้ยโอ้ย สองโอ้ย ไม่ยังเจ็บอะไรอยู่นูกล้ำอย่างนี้ โอ้ย เจ็บมากเลยนะ เจ็บมากนะ ฉันไม่รู้ว่าตบแค่ไหน คุณเอามือฉันไปตบเองดีกว่าให้มันครบ1 โลครับขออนุญาตนะจ๊ะค่ะ เจ็บ เท่าไหร่แล้วครับ2แล้วค่ะ3 3นะครับค่ะ4โอ้ยยึดลงกรรมการยึดลงมวยต้มเลย มันจะตบกันจังได้เข้าใครลุกแล้วไอ้แม่ ไทย เจ็บเหลือเกินครับเจ็บมากเลยครับครับผมเรียนผมแต่ไม่ต้องครับ ก็ตอมปลาลายมันนั่นแรกก็มาตอมเข้าบนไม้บาทหลวงเลย เท่าไหร่แล้วครับ4แล้วครับ4แล้ว5คุณสีไหนคุณคนเดียวกันนี่อะไรนะคนเดียวกันคนเดียวยังไงผมจำกลิ่นน้ำหอมได้ผมขอในตอนเช้าก็กลิ่นนี้กลิ่นนี้คุณสีไพรคุณเบญจลักษณ์คุณเป็นผู้หญิงไม่ไม่บอกคุณ กล้าเอาไหมกล้าเอาไปดับแล้วขันเนี่ยกล้าเอาจริงกล้าเอาข้างบนตีเข้ามาในห้องสิไม่กล้านี่ อย่าเข้าไปเหรอ กล้าเอาไหมกล้าเอาไหมล่ะพระขันน่ะกล้าเอาจริงกล้าเอาข้างบนสิข้างบนสิกล้านี่ อย่าข้าไปก่อนนะ ก็ท้าทายผมขึ้นไปเอาบนห้องแล้วครับไม่ได้ครับตรงนี้ไงเตะตาย ผู้หญิงมันแกล้งกับไปเราเข้าไปในที่ห้องซึ่งมันแจ้งความหาเราบุกรุกแล้วทำไงผมจะได้อะผมไปเอาเองไม่ต้อง แหมมีกินนมแดกไอ้บาทหลวงนี่ ไอ้เนย ไอ้เนยอย่าแลกอย่าแลก แกนักหน้าเหรอโบโรตันนี่ ขึ้นไปเอาเถอะครับขึ้นไม่ได้เขาจะฟันหรือเปล่าล่ะหายขึ้นไม่ได้ หาเจอสิ คุณไม่นอนทับอยู่เนี่ย ใครจะเด็ก คนไหนบอกชื่อเตงไม่เกรงใจมาสู้กันใหม่พระแหลมใหญ่พร้อมตีควันคอแหลกเจ้าเราถือกริดเกรงว่าชีวิตเลือดมันไม่พอเข้ามาเถิดจากควันคอจะไม่รีรอจะเชือดคอให้ตายไม่รีรอจะเชือดคอให้ตาย